เครื่องบูชาอย่างไทย ภูมิหลังการบูชา ธรรมเนียมในหมู่คนไทยเมื่อไปมาหาสู่หรือพบปะกัน เบื้องต้นย่อมทักทายด้วยการไหว้ โดยผู้อ่อนวัยจะเป็นผู้ไหว้ก่อน เป็นการแสดงความคารวะตามประเพณีนิยม การยกมือทั้งสองขึ้นกระพุ่มหรือประนมมือไหว้นี้ จัดเป็นการบูชาอย่างสังเขป แทนการบูชาหรือคารวะด้วยเครื่องบูชา ธรรมเนียมเช่นนี้ จินตกวีเอกของไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ได้ระบุไว้ในวรรณกรรมคำสอนเรื่อง สุภาษิตสอนหญิง ดังนี้ ประนมหัตถ์นมัสการขึ้นเหนือเศียร ต่างประทีปโกสุมปทุมเทียน จำนงเนียนนบบาทพระศาสดา อันเป็นมิ่งโมลีสี่ทวีป ดั่งประทีปส่องทั่วทุกทิศา ก็ล่วงลับดับไกลไนยนา สู่มหาห้องนิพพานสำราญรมย์ การแสดงความคารวะด้วยการกระพุ่มมือไหว้ก็ดี หรือกราบก็ดี เป็นธรรมเนียมและประเพณีนิยม คนไทยถือเป็นแบบแผนสำหรับแสดงความคารวะ แก่สิ่งควรนับถือและควรบูชา อาทิ การไหว้หรือกราบบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้อาวุโส พระภิกษุเป็นต้น บุคคลทั้งปวงนี้ล้วนสำคัญในฐานะปูชนียบุคคล พระพุทธปฏิมาน้อยใหญ่ ซึ่งเป็นรูปแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานไว้ตามที่ต่างๆ ย่อมควรได้รับการไหว้หรือกราบโดยฐานะและสำคัญที่เป็นปูชนียวัตถุ